สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับร้าน GIANTshoppingmall เช่นเคยนะครับ ที่ที่จำหน่าย Scooter ไฟฟ้าและ 3 ล้อไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่บ๊อบบี้ วันนี้พี่บ๊อบบี้จะมาสอนประกอบ รถจักรยานไฟฟ้านะฮะ มีเครื่องมืออะไรบ้างครับพี่บ๊อบบี้
นี้ก็จะมีพักเท้าหลังครับผม
อันนี้เป็นพักเท้าหลังนะครับ
ครับอันนี้ลูกบันได
อันนี้บันไดนะครับได้ใส่
สายชาร์จ
อันนี้จะเป็นสายชาร์จแบต
คู่มือ ก็
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเบาะนะฮะ
เบาะ
เบาะรถ ไว้สำหรับนั่งนะฮะ ตรงนี้ครับ แล้วอุปกรณ์ในการประกอบมีอะไรบ้างครับ พวกเครื่องมือ
ไขควงไฟฟ้า
มีไขควงแล้วก็ประแจเบอร์6นะครับ
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม นี่นะครับ เบอร์6โอเคครับ
แค่นี้
แล้วขั้นตอนแรกแล้วครับ
พับคอรถ พับขึ้นเลย
ขั้นตอนแรกก็คือ พับขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็
สลัก
เอาสลักให้เข้าไปชิดกับตรงนี้นะครับ
ล็อกเข้าไป ลูกยางล็อกสลัก
อันนี้จะเป็นลูกยางล็อกสลัก อันนี้คืออยู่มันอยู่เลยไหมครับ
ครับผมไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดเลยครับ
เบาะครับ
แล้วอันต่อมาครับก็เป็นเบาะนะฮะ ใส่เบาะลงไป
ใส่ยากนิดนึงนะครับของใหม่
ครับ นี้จะใส่ยากนะครับ นิดนึง ตัวรถสกูตเตอร์จะ ใส่พวกประกอบก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถประกอบที่บ้านตัวเองได้เลยนะครับ มีเครื่องมือไม่กี่อย่างนะครับ ก็สามารถประกอบรถได้แล้วครับ นี้พี่บ๊อบบี้ประกอบได้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเบาะเนาะพี่บ๊อบบี้
ครับผม
อันนี้ทำอะไรครับ
ก็เป็นการล็อกเบาะครับ
อ๋อเป็นการล็อกเบาะ
ไม่ให้มันไหล
ก็เหมือนกับตัวนี้เลยไหมครับ เป็นยางล็อกเบาะ โอเคครับ ในส่วนต่อมาก็ทำอะไรครับ
ล็อกก้ามมือเบรก
อ๋อ จะเป็นก้ามเบรกของตัวนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ อันนี้ก็คือสามารถปรับได้ใช่ไหมครับพี่บ๊อบบี้
ครับผม น็อตหกเหลี่ยม
ล็อกอันนี้ใช้เบอร์อะไรครับ
หกเหลี่ยมเบอร์
เบอร์หกเหลี่ยม
4นะครับ
เบอร์4โอเคครับ หมุนเข้าไป หมุนพอตึงๆมือนะครับ คือหมุนแน่นนะครับ
ก็ตึงมือครับ
ก็พอตึงมือ อันนี้ก็คือปรับระดับได้นะครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้
แล้วก็ด้านขวาก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น ที่ใส่เบรก ก็ปรับระดับเหมือนกันนะครับ หมุนพอตึงมือพอนะครับก็ไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่ ก็สามารถเอาไปประกอบที่บ้านได้เลยนะครับ ก็ทำง่ายๆครับกุญแจก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็สามารถทำกันเองได้ครับ
ดูบันไดครับต่อไป
ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของบันไดนะครับ อันนี้จะเป็นกุญแจเบอร์6นะครับหกเหลี่ยมนะครับเขาเรียกว่าหกเหลี่ยม ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็สามารถประกอบที่บ้านได้เลย อันนี้จะเป็นบันไดใช่ไหมครับ
ครับผมลูกบันไดครับซ้ายขวา มันสามารถใส่ข้างไหนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง
โอเคครับ
นี่จะเป็นเกลียวขันเข้าไปประแจที่ใช้ขันก็เบอร์15ครับผม
เกี่ยวนะครับ อันนี้ใช้กุญแจเบอร์15นะครับแล้วก็เอาเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุน
จะเป็นหมุนทวนเข็มนาฬิกา
ครับผม พอหมุนเสร็จแล้วก็ใช้กุญแจเบอร์15หมุนต่อให้มันแน่นได้เลยครับ ข้างขวาก็เหมือนกันนะครับใส่เหมือนกันเลย ปึ๊บ แล้วก็ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ อันนี้คือหมุนแบบไหนครับด้านขวา
หมุนตาม
หมุนตามเข็มนาฬิกาเลย โอเคครับ พอได้แล้วก็ใช้กุญแจเบอร์15หมุนให้แน่นขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้น็อตคลายตัวแล้วก็หลุดออกนะครับ โอเค โอเคครับผม ในส่วนต่อมาคืออะไรครับพี่บ๊อบบี้
พักเท้าหลัง
พักเท้าหลังนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือพักเท้าหลังนะครับเวลาคนซ้อนนะครับก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการพักเท้าไม่ให้เมื่อยนะ
ส่วนประแจที่ใช้คือหกเหลี่ยม
ประแจที่ใช้ก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ
เบอร์5
เบอร์5ช่างทำการ ก็ทำไม่ยากนะครับก็สามารถไปทำกันเองที่บ้านได้นะครับเพราะถ้ามันพังมันอะไรก็สามารถซ่อมเองได้ครับผม ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ หมุนก็ต้องหมุนก็เข้าไปแน่นไหมครับหรือว่า
เราตึงมือครับ
เอาตึงมือก็พอใช่ไหม โอเค โอเคครับสำหรับพักเท้าหลังนะครับข้างซ้าย แล้วข้างขวาก็ทำเหมือนกันไหมครับ
ครับผม
ข้างขวาก็ทำเหมือนข้างซ้ายเลย โอเคครับข้างซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมานะครับก็คือข้างขวานะครับก็ สามารถทำเหมือนกับข้างซ้ายก็เมื่อกี้ได้เลยครับ ขันน็อตออกมานะครับ น็อตก็จะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับอันนี้คือใช้หกเหลี่ยมเบอร์ไหนนะครับ
เบอร์5 ครับผม
เบอร์ 5เหมือนเดิมนะครับ เหมือนข้างซ้ายเลย ก็ใส่เข้าไป แบบนี้เหมือนข้างเมื่อกี้เลยครับ ติดนิดนึงนะ ก็คือกุญแจที่ใช้นี่ก็ มีแค่ หกเหลี่ยมเบอร์5แล้วก็ มีอะไรอีกนะแล้วก็ ไขควงเบอร์15นะครับ ไขควงเบอร์15ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
ประแจ
ประแจนะฮะประแจขอโทษทีครับ เบอร์15ในส่วนต่อมา หมดคือหมดได้ยังครับพี่บ๊อบบี้
ตะกร้าครับผม
ก็เหลือตะกร้านะครับ ตะกร้าตัวนี้
จะแยกมาอย่างนี้
ก็จะแยกมาแบบนี้นะครับแล้วก็
เอานี้ใส่
ในนี้มีกุญแจด้วยครับ
ครับผม เอานี้ใส่
นี่นะครับเป็นกุญแจ ก็ใส่แบบนี้นะครับ ก็คือเอาคล้องเข้าไปในตรงนี้เลย สามารถทำเองที่บ้านได้นะครับง่ายๆ มันก็จะมีตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับก็ เอาเหล็กใส่เข้าไป สำหรับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ ตะกร้าแล้วนะครับ อันนี้คือหมดหรือยังครับพี่บ๊อบบี้ อันนี้จะเป็นที่เสียบแบตเตอรี่นะฮะ
เสียบเข้าไปมันจะมีเสียง spark หน่อยนึงนะครับไม่ต้องตกใจ
ครับ ครับ
เสียบเข้าไป
โอเค
เราเปิดสวิตช์ครับผม
อันนี้คือเปิดสวิตช์นะฮะ มันจะมี โชว์แบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือสามารถขี่ได้เลยก็ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือประกอบเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย นี่ก็เป็นไฟ
เนี่ยช่างของเรานะฮะช่างบ๊อบบี้
หน้า แต่ นี่เป็นไฟ
อันนี้เป็นไฟนะฮะ
ตรงนู้นนะข้างล่าง
เป็นคือไฟหน้ารถก็ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ